สวัสดีครับกับผมนักเรียนร้อย fuangwit Satchaphan ชั้นปีที่2ตสส2เลขที่18ครับ การประยุกต์ใช้คำสั่งยุทธการในการสั่งการงานทั่วไปของหน่วย สถานการณ์ สวัสดีกำลังพลทุกนาย เนื่องจากผู้บังคับกองพันจะมาตรวจหน่วยในวันพรุ่งนี้ หมวดขอเราได้รับ ภารกิจในการดำเนินการเขตสุขาภิบาลรอบกองร้อย โดยผู้บังคับหมวดได้แบ่งมอบความรับผิดชอบให้แต่ละหมู่เรียบร้อย ภารกิจหมู่ปืนเลขที่1ของเรา รับผิดชอบตัดหญ้าและตัดกิ่งไม้บริเวณด้านหน้ากองร้อย ให้แล้วเสร็จภายใน 12:00 ของวันนี้ เพราะช่วงบ่ายผู้หมวดจะทำการตรวจความเรียบร้อยก่อนผบ.ร้อยจะมาตรวจในช่วงเย็น การปฏิบัติเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย ผมจะแบ่งมอบความรับผิดชอบดังนี้ ชุดยิงกอรับผิดชอบตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านซ้ายจนถึงคลังอาวุธ ชุดยิงขอรับผิดชอบตั้งแต่ด้านกลางกองร้อยไปทางด้านขวาจนถึงคลังสื่อสาร การช่วยรบ นอกจากนี้ ให้เบิกเครื่องรับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ด้านหน้าคลังเก็บของให้เรียบร้อย น้ำดื่มน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยมีสนับสนุนให้อยู่ด้านหน้าของกองร้อยบริเวณนี้ ให้หัวหน้าชุดกำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของตัวเองให้เรียบร้อย หากมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติแจ้งมาที่ผม ผมจะดูแลในภาพรวม และอยู่ร่วมทำงานกับพวกจนจบภารกิจ การบังคับบัญชาและการติดต่อสื่อสาร ในห้วงของการปฏิบัติ หากปฏิบัติผมไม่สามารถอยู่ติดภารกิจอื่นใดให้หัวหน้าชุดยิงกอและหัวหน้าชุดยิงขอปฏิบัติหน้าที่ผมตามลำดับ มีใครสงสัยหรือไม่ ถ้าไม่มีใครสงสัยขณะนี้เวลา 18:10 ให้ทุกนายเบิกรับอุปกรณ์แยกย้ายดำเนินการ ผมครับ